สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ Pol Techo By ครูบ้านนอกนะครับ เช้านี้ก็นะครับ ตามประเพณีของคนทางเหนือนะครับ
เจ้าตี้
เมื่อเก็บ ผลผลิตลำไยหรือของเกษตรในสวนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเลี้ยงเจ้าที่นะครับ ซึ่งได้บนบานศาลกล่าวไว้นะครับทำให้ ผลผลิตเราดีแล้วก็ท่านได้ดูแลรักษาสวนเรานะครับก็เช้านี้ก็จะมาเลี้ยง
ตี้
นะครับ ตามที่ได้บนบานศาลกล่าวไว้นะครับ
กินแน่เนอ
ลูกหลานนะครับ อยู่ดีมีสุขมีโจกมีใจโรคภัยไข้เจ็บต้องมาใกล้มาไกลช่วยปกปักรักษาปกคอยลูกหลานปกคอยครัวสวนครับเนอที่ได้แดนได้กินได้ บริโภคเต็มที่นะครับเนอในลูกหลานได้นำมาถวายแล้วนะครับเนอตามที่ได้บนบานศาลกล่าวไว้ครับเนอหัวหมูลาบแกงอ่อมเหล้า หน่อไม้ของหวานต่างๆนะครับเนอ ขอให้ปกปักรักษาปกคอยสวนให้มันได้ผลดีทั้งหนักในปีนี้ครับเนอสาธุสาธุสาธุ
นะครับก็จะตามประเพณีของชาวล้านนานะครับ ก็ตามที่ เราได้เก็บผลผลิตนะครับ ในสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนะครับมาทำการ เลี้ยงนะครับ เจ้าที่เจ้าแดนนะครับ เทพรักษ์ต่างๆ ที่ได้ปกปักรักษานะครับ ดูแลนะครับ ในสวนไร่นา ของเรานะครับ ให้ผลผลิตเราได้ดีนะครับ เป็น กำลังใจนะครับในการทำ ลำไยฤดูกาลปีต่อๆไปนะครับ ก็นี่เป็นประเพณีของชาวล้านนานะครับ ก็ วันนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง Pol Techo นะครับ By ครูบ้านนอก นะครับ เดี๋ยวรู้ว่าคลิปต่อๆไปเราจะมีอะไรมานำเสนอนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ